สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ PAT หนึ่ง ปี หกสาม ข้อที่ สี่ ซึ่งเป็นเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ มันเป็นโจทย์ที่ง่ายมากเลยครับน้องๆ ใช้แค่ความรู้พื้นฐานก็ทำโจทย์ข้อนี้ได้แล้วนะครับ รู้สึกขอบคุณคนออกข้อสอบเนาะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โจทย์ข้อสี่นะฮะน้องๆครับเขาบอกว่ามันมีเซต A อยู่เซตหนึ่งนี่นะเซต A มีสมาชิกลบสามลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับแล้ว R เนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบนี้น้องๆสังเกตนะมันเป็นความสัมพันธ์แบบ A คูณ A หมายความว่าไง หมายความว่าโดเมนก็มาจาก A เห็นไหม range ก็มาจาก A ทั้ง x ทั้ง y ก็คือหยิบเอาก้อนนี้มาใช้ได้หมดนะฮะแต่มีความหมายมีข้อแม้ว่า y ต้องเท่ากับค่าสัมบูรณ์ x ลบสองนะครับไม่มีปัญหานะให้ dr กับ rr เนี่ยเป็นโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ ให้พิจารณากขคโอ้สบายมากครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะความรู้ถามว่ามีความรู้อะไรใหม่ไหมยังไม่มีเนาะมันก็คือการเอา x กับ y มาจับคู่แต่ x กับ y ต้องมาจาก a ทั้งคู่นะฮะครูก๊อบจะเขียนอย่างนี้ดูนะฮะก็เริ่มต้นจากการเขียน x ก่อน x เป็นอะไรได้บ้างอ่ะเราดู x มันต้องมาจาก a ใช่ไหมใน a มีอะไรก็มีลบสามลบสองลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามใช่ไหมฮะอ่าอันนี้คือ x หรือครูก็ไปเขียนข้างใต้เนี่ยว่าโดเมนของ r มันก็คืออะไรนั่นเองก็คือลบสามลบสองลบหนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวมาใช้ต่อมาเราต้องหาความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องกับ y ฉะนั้นครูก๊อบจะใช้วิธีแต่งเติมนะครับยังไงแต่งเติมยังไงก็คอลัมน์ที่สองครูก๊อบจะเขียนค่าสัมบูรณ์ของ x ก่อนค่าสัมบูรณ์ของลบสามก็คือสามใช่ปะค่าสัมบูรณ์ของลบสองก็คือสองก็คือหนึ่งแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สามถูกไหมฮะทีนี้เขาบอกว่าให้เอาค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองดูนะครับตัว y นะครับหรือ range ใช่ไหมอันนี้คือ y ก็คือ y เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองครูก๊อบก็เลยให้เอาตัวค่าสัมบูรณ์ตัวนี้ลบด้วยสอง สามลบสองก็คือหนึ่งทันไหมสองลบสองก็คือศูนย์ หนึ่งลบสองก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ลบสองก็ติดลบสอง หนึ่งลบสองก็คือลบหนึ่ง สองลบสองก็ได้ศูนย์ สามลบสองก็คือหนึ่ง เห็นไหมฮะ อ่า แสดงว่าตอนนี้เราได้มาแล้วว่าตัว x คืออันนี้ นะครับ แล้วก็ตัว y จับคู่กัน นี่ก็เกิดเป็นคู่อันดับถูกไหม อ่า นี่เกิดเป็นคู่อันดับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าเรามี x เป็นโดเมน แล้วก็มี y เป็น range แล้วเนาะ อ่า ครูก๊อบเขียนก่อนนะ range ของความสัมพันธ์นี้ก็คือคอลัมน์ที่สามถูกปะ นั่นคือมีอะไรบ้างฮะ ลบสอง ลบหนึ่ง มีศูนย์ มีหนึ่งใช่ไหม มีแค่นั้นเองนะ มีลบสอง มีลบหนึ่ง แล้วก็มีศูนย์ แล้วก็มีหนึ่ง มีแค่นั้นนะครับ ทิ้งไว้ ทันนะ ต่อมาโจทย์ต้องการอะไรอีก <laughs> โจทย์ต้องการว่าให้เราเขียนเป็นความสัมพันธ์ R R มันคือ x y ใช่ไหม ก็คือเอาตัวหน้าจับคู่กับตรงนี้ ก็จะเกิดเป็นคู่อันดับลบสามกับหนึ่งทันไหมฮะ ให้เขียนแจกแจงออกมา ไม่เยอะครับ น้องๆไม่เยอะใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นลบสองมันก็จะคู่กับศูนย์ถูกปะ อ่า ลบสองจะคู่กับศูนย์ ลบหนึ่งก็คู่กับลบหนึ่ง นี่นะ ค่อยๆเขียนครับน้องๆใจเย็นๆ ศูนย์ก็จะคู่กับลบสอง นะฮะ หนึ่งก็จะคู่กับลบหนึ่ง นะครับ แล้วก็สองจะคู่กับศูนย์ แล้วก็สามจะคู่กับหนึ่งนะฮะ อันนี้คือความสัมพันธ์ R ที่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้สามารถเขียนเป็นคู่อันดับ x y ได้แบบนี้ละ ทันไหมครับ นี่คือเราเขียนมาก่อนว่า x มาอย่างนี้ absolute x มาอย่างนี้นะครับ y เท่ากับ f x ลบสองได้อย่างนี้ แล้วเขียนจับคู่ออกมา ทันเนาะ ก็แยกโดเมนเลนจ์เอาไว้ข้างล่างก่อน ทีนี้ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้ไปดูกอไก่นะ ดูกอไก่เขาบอกว่า r แล้วมีลบหนึ่งข้างบนเนี่ยมีความเป็นฟังก์ชัน r แล้วมีลบหนึ่งข้างบนน้องๆครับ ตัวนี้เราอ่านว่า inverse ของความสัมพันธ์นะครับ มีเลขลบหนึ่งไม่ใช่เลขยกกำลังนะฮะ อย่าไปตีกันนะ ตรงนี้อ่านว่า inverse inverse ของความสัมพันธ์ หรือแปลเป็นไทยว่าความสัมพันธ์ผกผัน มันคืออะไรครับน้องๆครับ ความสัมพันธ์ที่ผกผันก็คือ การสลับที่ของ x กับ y ใช่ไหม สลับที่ x กับ y จากไหน r เดิมเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นลบสาม หนึ่งเนี่ยถ้าสลับที่มันก็จะเป็นหนึ่งกับลบสามถูกปะ นี่คือผกผันแล้ว นะฮะ น้องๆว่างไหม ถ้ามีเวลาช่วยกันเขียนนะฮะ เขียนนิดนึง ในห้องสอบเราเขียนได้นะ ไม่เป็นไร สลับที่ตรงนี้ทุกคู่เลยครับ เป็นศูนย์กับลบสองเนาะ แต่ว่าคู่นี้จะเหมือนเดิม เพราะสลับแล้วเหมือนเดิมนะฮะ ถัดมาก็ลบสองกับศูนย์แล้วก็ลบหนึ่งกับหนึ่งแล้วก็ศูนย์กับสองแล้วก็หนึ่งกับสามนี่คือความสัมพันธ์ผกผันนะฮะโอเคเขาถามว่าอะไรไปดูกอไก่อีกนิดนึงนะกอไก่ถามว่าความสัมพันธ์ผกผันนี้มีความเป็นฟังก์ชันจำได้ไหมคำว่าฟังก์ชันเป็นอะไรฟังก์ชันเป็นยังไงฟังก์ชันเนี่ยมันจะต้องมีตัวหน้าหนึ่งตัวจับคู่กับตัวหลังหนึ่งตัวแล้วตัวหน้าห้ามไปจับคู่กับตัวอื่นถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าไม่เป็นฟังก์ชันนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปดูซิว่าถ้าข้างหน้ามันซ้ำข้างหลังอ่ะมันต่างหรือเหมือนไปดูกันครับอ่าระหว่าง r นี่นะ r นี่นะถ้าเกิดว่ามันมีหนึ่งกับลบสามมีหนึ่งอีกไหมอันนี้หนึ่งคู่กับสามเห็นไหมแต่อันนี้หนึ่งคู่กับลบสามแสดงว่าเลขข้างหน้าหนึ่งตัวคู่กับข้างหลังคนละอันกันอย่างนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันไหมครับไม่เป็นนะครับดีมากถึงไม่พูดก็ส่ายหน้าใช่ไหมอ่ะแสดงว่าอันนี้ไม่เป็นฟังก์ชันแล้วมันก็ยังมีคู่อื่นๆที่ทำให้มันไม่เป็นฟังก์ชันด้วยเช่นอ่ะลบหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งหนึ่งเห็นปะนี่ก็ทำให้ไม่เป็นฟังก์ชันแต่เพียงคู่เดียวก็รู้เรื่องแล้วครับนะฮะสรุปว่า R inverse หรือ R ผกผันเนี่ยไม่ได้เป็นฟังก์ชันกอไก่ก็เลยผิดเข้าใจไหมอ่ากอไก่ก็เลยผิดนะโอเคตามทันไหมฮะอ่าครูก็ค่อยๆเขียนออกมาแล้วก็มาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับต่อมาข้อขอไข่ครับเขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของ R intersect กับ R inverse มีสามตัวก็คือสามคู่ใช่ไหมเพราะ R มันเป็นคู่คู่ทันปะจำนวนสมาชิกของ R intersect กับ R inverse มันได้กี่คู่กันแน่เราไปนับเราไปนับนี่นะฮะตัวคอลัมน์แรกเนี่ยคือ R เห็นไหมคอลัมน์ที่สองคือ R inverse นะครับดูซิมันมีคู่ซ้ำไหมเออเอ่อลบสาม หนึ่งมีไหมฮะในนี้ไม่มีลบสอง ศูนย์มีไหมมีก็คือตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมฮะได้หนึ่งคู่แล้วนะ intersect แปลว่าต้องหาตัวเหมือนเนาะได้หนึ่งคู่แล้วนะถัดมาลบหนึ่งกับลบหนึ่งนะฮะนี่คู่ที่สองแล้วนะคู่ที่สองมีอีกไหมศูนย์ลบสองนี่นะครับมีตัวนี้อีกอ่ะใช้สัญลักษณ์อะไรดีคู่ที่สามนะครับศูนย์กับลบสองเห็นปะมีตัวเหมือนนะฮะมีอีกไหมอ่าหนึ่งกับลบหนึ่งมีไหมฮะไม่มีสองกับศูนย์มีไหมไม่มีสามกับหนึ่งมีไหมไม่มีฉะนั้นคู่เหมือนจะมีอยู่สามคู่นะครับมีอยู่สามคู่ก็คือมีคู่นี้นะครับแล้วก็มีคู่นี้แล้วก็มีคู่นี้นะฮะสามคู่แสดงว่า R intersect กับ R inverse มี สาม คู่จริงๆ แสดงว่าขอไข่ถูก ทันไหมฮะ นี่นะ ขอไข่ถูกนะ ก็มันมีคู่เหมือนกัน สาม คู่นะครับ ต่อมาครับ คอควายเขาบอกว่าถ้าเอาโดเมนของ R intersect กับ range ของ R มันจะมีค่าเท่ากับโดเมนอีกครั้งหนึ่งจริงหรือไม่เรามาดู นี่ฮะครูก๊อบแยกไว้ให้ละ โดเมนของ R คือแถวบน range ของ R คือแถวล่าง ถ้าเราเอาโดเมนของ R เนี่ย intersect กับ range intersect แปลว่าหาตัวเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีลบสองใช่ไหม มีลบหนึ่ง มีศูนย์ มีหนึ่งใช่ไหม แค่นี้ ถามว่ามีค่าเท่ากับ R ไหม คำตอบคือไม่เท่านะครับ ไม่เท่า ก็แปลว่าข้อคอควายเป็นไง โดเมน intersect range ได้โดเมนไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่เท่า ดังนั้นก็ผิด ข้อผิด ข้อขอถูกแค่ข้อเดียว มันคือ choice ที่สอง เฮ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้ เห็นไหมนะฮะ อันนี้แค่เราเขียนแจกแจงสมาชิกออกมา น้องๆก็ทำได้แล้วแหละ เห็นไหมฮะ เขียนแจกแจงสมาชิกแล้วก็ค่อยๆไล่ตอบคำถาม เห็นปะอ่า ใช้ความรู้พื้นฐานเลยนะครับ ไม่ต้อง advance อะไรทั้งสิ้น เข้าใจเนาะ เออ บางคนเห็น A คูณ A แล้วตกใจนะฮะ ลืม ลืมความรู้ในอดีตว่า เอ้ย A คูณ A มันแปลว่าอะไรนะ เออ มันไม่มีอะไรนะ ก็คือ x มาจาก A y มาจาก A นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยครูก๊อบใช้วิธีการเขียนแจกแจงสมาชิกอย่างมีระเบียบนะฮะ แล้วก็เช็คก็เจอแล้ว อันนี้ครูก๊อบทำไปด้วยอธิบายไปด้วยใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ฉะนั้นเวลาอยู่ในห้องสอบน้องๆเขียนเงียบๆไม่ได้อธิบาย น้องๆจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีเท่านั้นนะครับ น้องก็จะได้ละ หก คะแนน สบายๆนะครับ หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ได้คะแนนแล้วล่ะนะฮะ ไม่ยากเลยแล้วก็เอาเวลาไปทำข้ออื่น ขอบคุณคนออกข้อสอบมากๆที่ออกข้อสอบให้มีน้องๆน้องๆมีคนทำได้แล้วก็มีกำลังใจนะครับ ครูครับก็มีกำลังใจด้วย <laughs> โอเคเนาะ อ่ะ ถ้างั้นข้อนี้น้องๆลองไปซ้อมเขียนอีกรอบดีไหม จะได้แม่นๆนะครับ เผื่อปีนี้น้องๆไปเจอข้อสอบลักษณะนี้ที่มันเขียนแจกแจงได้ จะได้ทำได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งทิ้งการสอบ PAT หนึ่งนะครับ ขอให้สู้และเลือกทำโจทย์ง่ายๆ แค่นี้ก็มีโอกาสได้ หนึ่งร้อย คะแนนบวกละ โอเคไหมครับ แล้วถ้าใครไม่ชอบใจคลิปนี้ขออภัยที่ทำให้เสียเวลา แต่กรุณาไม่ต้องกด dislike นะครับ แค่ปล่อยครูก๊อบผ่านไป โอเคไหม เพราะว่าเราอยู่กันอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นเรื่องดีที่สุด โอเคนะฮะ สำหรับใครที่ติดตามมาตลอดก็อย่าลืมติดตามต่อไป ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าข้อห้าครับ สวัสดีครับ